สวัสดีค่ะ นี่วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการ review ของเล่นเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะคะ ของเล่นขยับได้ขยับได้ยังไงเราไปดูเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนี่แรดน้องแรดของเรานั่นเองอันนี้เป็นสีครีมนะคะแรดสีครีมไหนลองเปิด นี่ขยับได้ก็คืออย่างนี้นี่เองนี่ ไปเลย ต่อไปเป็นน้องหมูเหมือนกันนะคะ น้องหมูอันนี้ก็สีครีมนะ นี่เราเปิดน้องหมูไปเลย นี่เพลงของน้องหมูน่ารักมาก ดูขาสิยิบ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 เลยป้ายน้องหมู ต่อไปเป็นโพนี่ของเรานั่นเองนะคะม้าโพนี่นี่สีชมพู เราเปิดเลย นี่มีไฟตรงนี้ด้วยนะคะ ไปเลยน้องหมูเราเดินเร็วมากดูดิกลับมาแล้ว ต้องวนอีกรอบนะน้องหมูเอ้ยวนไปก่อน ต่อมานะคะ เป็นช้างสีเขียวของเรานั่นเอง นี่ค่ะ ช้างตึ๊บ ช้างไปเลยโพนี่ติดอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยไปเลยตามช้างไปนะคะ แล้วอันนี้หมา สุนัขนั่นเอง สีชมพูค่ะ กดสวิตช์ตรงนี้อึ๊บแน่เกี่ยวขึ้นตรงหางนั่นเอง มาไปเลย และอันนี้ก็หมาสีแดงนะคะ นี่ วิธีการเปิดก็คือเกี่ยวหางตวัดขึ้น นี่เลยโหมีไฟสีแดงด้วยไปเลย แล้วอันนี้น่ารักมากชอบมากๆชอบที่สุดเลยรู้เปล่า น้องกบของเราเอง เปิดเลย นี่เอาติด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  นี่นะคะ น้องกบ ไปเลย อ้าว น้องกบจะเป็นของเล่นที่เนี่ยเห็นปะถ้าชนโดนอะไรคือเขาก็จะหมุนตัวกลับมาเลยนะ เห็นไหมอะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสิงโตเจ้าป่าของเราราชสีห์เจ้าป่าของเรานั่นเอง นี่ได้มีของเล่นอื่นอีกมากมายนะคะ อยากให้น้องๆติดตามกันได้ในคลิปอื่นๆเลยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย